สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้ผมมี แขกรับเชิญพิเศษครับ ชื่อพี่บัญชา พี่บัญชาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พี่บัญชาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และก็เลขศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมีความรู้ดีๆ ที่จะมาถ่ายทอดกัน ผมก็จะขอความช่วยเหลือจากพี่บัญชาสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดกันเรื่อง การพยากรณ์ รายเดือนของเดือนกันยายน 2565 ว่าแต่ละปักษ์นี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงเป็นอย่างไรบ้าง อะไรจะดีจะเสียครับ
ครับผม
แต่พี่บัญชาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ พี่บัญชา
ครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านสวนสุขจิตนะครับ สวนองุ่นครูนา อยู่ที่พิกัดก็ บ้านเลขที่1/1หมู่9บ้านศรีนวล ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาถิ่นเขมรนะครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป ช่วยกันพยากรณ์เดี๋ยวผมรบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยกันนะครับ ครับมาเข้าพยากรณ์ของชาวราศีพฤษภบ้าง ว่ามีเกณฑ์จะเป็นอย่างไร ในเดือนกันยายน 2565 นะครับผมพี่บัญชาครับมีเกณฑ์อะไรจะ บอกว่าครับว่ามันมีเกณฑ์อะไรบ้าง
คือคนราศีพฤษภ ช่วงนี้จะมีปัญหาอยู่หน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าการ รีเจ็ค หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำมาอาจจะต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเหมือนหมุนเข็มทิศใหม่เลย หรือว่าตั้งเป้าหมายใหม่เลยก็มีเยอะแยะเลยนะครับหลายคนอาจจะเจอสภาวะตัวนี้ เพราะว่าอิทธิพลของดาว อังคารกับดาวมฤตยูนะครับ ก็มันจะเป็นการเริ่มต้นที่เขาเรียกว่า เริ่มต้นจากศูนย์ อาจจะถึงขนาดนั้นเลยนะครับบางคน นะครับ จะขึ้นไปค่อยๆขยับขึ้นแต่ขอบอกเลยว่าไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคนราศีพฤษภเนี่ย การที่ดาวมฤตยูเข้ากลุ่มรักตรงนี้ ด้วยความที่ คนราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่า ทนร้อนทนหนาวมาแล้วอยู่แล้วโดยพื้นเพ
ครับ
นะครับโดยพื้นดวงของเขาจะเป็นคนที่ โหยหาความสุขอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็จะไม่ค่อยได้เต็มเท่าไหร่ นี่คือลักษณะพิเศษของคนเรา ราศีพฤษภนะครับ
ครับผม
แต่ทีนี้ดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยการเริ่มต้นมันจะเกิดขึ้นแล้ว และการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่จะเกิดขึ้นทีนี้มันอยู่ที่ว่า ดาวอังคารที่เข้ามาเนี่ยมาจากดาววินาศ ในภพวินาศและก็เป็นภพปัตตนิในตัวอาจจะ เป็นเพราะว่าคู่ครองเพื่อนฝูงหรือว่า เพศตรงข้าม หุ้นส่วนอะไรต่างๆเข้ามา อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะครับเปิดโอกาสให้โอกาสกับตัวเองใหม่นะครับมองในมุมอีกมุมหนึ่ง แล้วชีวิต จะเริ่มก้าวเข้าไปสู่ เส้นทางที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับคุณหมู
ครับผม ครับ
ดังนั้นการพยากรณ์ในดาวพฤษภเนี่ยความเข้มข้นของมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือการเริ่มต้น การตั้งใจการตั้งเป้าหมายชีวิต ตั้งเป้าหมายไว้ให้มันมั่นคง แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะครับทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เป็นรายย่อยก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพกันต่อนะครับคุณหมู
ครับผมถูกต้องครับผมใช่ครับ ครับส่วนตัวผมมองก็มองคล้ายๆพี่เช่นกันว่าเนื่องจากในช่วงเดือนนี้ ดาวอังคารได้มีการย้ายเข้ามาที่ชาวพฤษภเอง
ครับ
ดันเป็นคู่ธาตุไฟกับดิน
ครับ
ฉะนั้น ให้ระวังเรื่องสุขภาพ
ใช่
อันดับแรกอันดับที่สอง ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความพยายามแต่คงจะไม่ได้จุดนั้น
ใช่ครับ
ครับผมคือคาดหวังเต็มร้อยแต่โอกาสที่จะได้นั้น มันยังมีอุปสรรคมีสิ่งกีดขวางอยู่แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่อยากจะให้ท้อถอยครับ
ครับ
ครับก็เลยบอกกันไว้ก่อนว่าต่อให้มีอุปสรรคเราก็ยังสู้นะเดี๋ยวอีกวันสองวันมันก็จะผ่านไป
ใช่
ครับผม
เพราะว่า ดาว ในเรือนของกัมมะก็คือดาวราหู
ครับผม ครับผม
มันอยู่ในภพวินาศด้วยนะครับ ดังนั้นการที่เราจะคิดอ่านอะไรช่วงนี้อาจจะดูอึมครึมมืดๆไปหน่อย
ครับ
แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะ เขาเรียกว่ายังไงอะครับถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะครับคุณหนู
ครับ
ผมจะมองว่าโอกาสดีๆมีมาแค่แผ่วๆ
ครับ
ความหมายของมันคืออะไร โอกาสดีๆมีมาแค่แผ่วๆก็คือ มาจากคนรอบข้าง มาจากเพศตรงกันข้าม หรือมาจากหุ้นส่วน ญาติพี่น้องที่เป็นเพศตรงกันข้ามนะครับอาจจะ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่า มาพูดเพื่อสะกิดต่อมของเรา
ครับผม
สักอย่างหนึ่งแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับดังนั้นรายละเอียดพวกนี้
ครับ
ถ้าเรามีสติหน่อย เราจะรู้ อะไร ที่เราเป็นทางสว่างเราจะมองเห็น อย่าท้อนะครับ
ครับผม
คน ราศีพฤษภ ตัวผมเอง ก็เป็นคนราศีพฤษภเหมือนกัน ดังนั้นโอกาสต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะคลุมเครือมาตลอดแต่ว่า มันก็ยังมี ถ้าจะบอกว่า แสงสว่างแค่ธูปดอกเดียวก็ยัง
ก็ยังมี
พอมีอยู่
ใช่ครับมันก็ยังมีครับ
นะครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามพระอาทิตย์ก็ยังต้องขึ้นอยู่แน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม ครับส่วนในเกณฑ์ที่ผมมองต่อไปก็คือดาวศุกร์ ที่มีการยะ มองจากภาพก็คือไปเข้าภพปุตตะ ซึ่งมาจากภพอริก็ขอให้เตือนเอาไว้ว่าให้ระวังเกี่ยวกับ
ครับ
เกณฑ์ค่าใช้จ่ายของบุตรบริวาร
ใช่ครับ
ส่วน ก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความขัดแย้ง เกี่ยวกับเรื่องปากเสียงเช่นกันฮะในมุมนี้
ใช่ครับก็อีกผมขอเสริมนิดนึงก็คือ
ครับ
ญาติสนิทหรือว่าพี่น้องวงวานนะครับ อาจจะทำให้เรา ไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
ไม่ค่อยสบายอกสบายใจสักเท่าไหร่แต่ว่า ในตรงนี้เรายังมีดาวพุธที่เป็นดาว
สลับเรือนกันอยู่
พันธุครับเป็น
ครับผม
อนุเกษตรอยู่
ครับ
ซึ่งถ้าในด้านโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธสลับเรือนกันอยู่ ดังนั้นบางที อาจจะเป็นเพราะเราคิดมากไปหรือว่าคำพูดที่เขาพูดออกมาโดยที่เขาไม่คิด
ครับ
อาจจะมาสะกิดต่อมเราดังนั้นฟังหูไว้หูเผื่อใจไว้บ้าง ฟังแล้วก็ใช้สติใช้ความ รอบคอบในการคิดหน่อยหนึ่ง
ครับผม
แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีครับ
ครับเนื่องจากมันเป็นเกษตรสลับเรือนกันปัญหามีแก้ได้
ใช่ครับ ครับ
ครับขอให้ใช้ความพยายาม
ใช่ครับ
อย่างมีสติ
ถูกต้องครับ
ครับผมแล้วอย่างเช่นดาวเกตล่ะครับผม มีเกณฑ์ยังไงบ้าง
ดาวเกตตอนนี้อยู่
พบสุภะ
เขาเรียกว่าร่วมราศีกันกับดาวเสาร์
ครับ
ดาวดวงนี้ ตัวนี้แหละครับที่จะเป็น ข่าวดีหน่อยนึง คุณอาจจะได้รับทรัพย์สินมรดก หรือว่าได้ของตกทอด จากรุ่นสู่รุ่นมาถึงเราได้
ครับ
มีโอกาสดีๆนะครับ ตรงนี้เราก็ยังมีโอกาส
7 ครับ
ก็คือ เขาเรียกว่าอาจจะได้ทรัพย์สินมรดกที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับ
มันจะมีอยู่ ดังนั้น นี่คือข่าวดีตัวหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ เราใช้ตัวนั้นเป็นสิ่งที่จะต่อยอด หรือว่าสร้างโอกาสให้เราในคราวต่อไปได้
ครับเป็น
นะครับคุณ
แรงเสริมนะครับผม
ใช่ครับ
โดยตามหลักเลขศาสตร์79นี้อาจจะหมายถึงพระเครื่องก็ได้
ใช่ครับ
อาจจะมีสิ่งที่พี่บอกมาว่าตกทอดมา
อาจจะเป็นที่ดินก็ได้นะคุณหมูครับผม
ที่ดินเป็นทรัพย์สมบัติสรุปง่ายๆครับผมจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
ครับผมส่วนจะมีอะไรอีกไหมครับพี่สำหรับ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้
ดาวพฤหัส
ครับผม
นะครับดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นดาวที่ถ้ามอง โดยตำแหน่งของราศีจักรแล้ว ดาวพฤหัสตัวนี้เป็นเกษตรอยู่ ในเรือนลาภะ
ครับ
ซึ่งโอกาสในการที่เราจะ ได้โชคได้ลาภก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับผม
มัน เข้าวัดทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้บรรพบุรุษบ้างก็ดีนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกก็คือเราอาจจะได้ รับมรดกตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
หรือว่าความดีที่เราเคยสร้างสมไว้ จะ หนุนนำค้ำชูให้เราได้ดีขึ้นไป
อ๋อครับผม
ก็คือ เข้าวัดฟังธรรมทำบุญทำทานบ้างก็ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงหนุนให้ชีวิตของเราก้าวขึ้นไป ได้เร็วขึ้นนะครับ และมีความมั่นคงในชีวิตในบั้นปลายได้ครับ
ครับสรุปว่าก็คือให้ไปวัดโพไซดอนเอ้ยไม่ใช่นะครับผมปล่อยโคโยตี้ไม่ใช่นะครับผมสรุปว่าที่พี่บอกมาก็สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น
<laughs> ครับ
ครับสรุปก็ยังมีทั้งดีและเสียสำหรับชาวราศีพฤษภนี้
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกๆคนนะครับผม ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆของเดือนกันยายน 2565 นะครับอย่างไรก็ตามผมฝากขอบคุณ พี่บัญชามากๆนะครับผมที่มาเป็นพิธีกรร่วมในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ครับ
ครับอย่างไรก็ตาม
ยินดีนะครับ
ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนโอเคก่อนจะทิ้งท้ายไปผมขอคติดีๆสักอันนึงนะครับพี่บัญชา
ครับ คติของผมที่ยึดถือมาตลอดเลยก็คือ อย่าอยู่อย่างท้ออย่าอยู่อย่างอยากอย่าท้อทอฝันให้เสร็จนะครับ ความหมายก็คือ การที่เราอยู่ด้วยความอยากเราก็จะเกิดความทุกข์นะครับ อย่าท้อก็คือเราทำอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเสมอ เราจะต้องสู้และก็มีความวิริยะอุตสาหะในงานที่ทำนะครับ คืออย่าท้อ ทอฝันให้เสร็จก็คือเราอย่าทิ้งเป้าหมายของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จุดโฟกัสสูงสุดของชีวิตคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ฝันไว้ไปให้ถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีและมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ